2 วาระ เศียรตรงเมื่อไหร่จ่ายทันทีเหรียญละ 600 บาท ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกระสาบไม่ว่าจะเป็นเหรียญกระสาบผลิตน้อยหายากผลิตมากหาง่ายมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญ สวัสดีและยินดีต้อนรับบรรดาพี่น้องชาวนักสะสมผมปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญแล้วก็จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญอย่างคลิปวิดีโอนี้ท่านผู้ชมฮะทำความเข้าใจกับเหรียญ1 บาทที่ระลึก ทำความเข้าใจท่านผู้ชมฮะเอาง่ายๆเลยว่าสำหรับ2วาระนี้2วาระนี้ท่านผู้ชมฮะก็เป็น เสด็จนิวัตพระนครเสด็จนิวัตพระนครแล้วก็เอานี้ก็ได้เนาะ แล้วก็1 บาท 3 รอบท่านผู้ชมฮะ หลายคนยังอาจไม่เข้าใจแล้วก็เท่ากับว่าเข้าใจผิดท่านผู้ชมฮะเพราะว่าเหรียญทั้ง2เหรียญนี้ มีการปั๊มคลาดเคลื่อนนะฮะแตกต่างจากวาระย่อยๆเดี๋ยวปาขยับภาพเข้า ทั้ง2วาระนี้ท่านผู้ชมฮะเนี่ยนะ เขามีการ ปั๊มพิมพ์จัดสร้างมาแตกต่างจากเหรียญ1 บาทที่ระลึกวาระอื่นๆ ก็ยังไงเดี๋ยวท่านผู้ชมฮะเอาง่ายๆก่อนเลยว่าเอาหัวข้อเข้าใจเลยว่าสำหรับ2วาระนี้ถูกถามแล้วก็ส่งรูปมาตรวจสอบประเมินราคาในรูปแบบของเหรียญปั๊มผิดพลาดกันอย่างมากเลยก็คือง่ายๆเลยฮะหลายคนเข้าใจผิดว่า2วาระเนี่ย เป็นการปั๊มผิดพลาดไหมท่านผู้ชมฮะเป็นการปั๊มผิดพลาดไหมเดี๋ยวปาให้ดู3รอบก่อนท่านผู้ชมฮะโดยเหรียญปกติธรรมดาทั้ง2วาระนี้ท่านผู้ชมฮะ <coughs> ก็คือการปั๊มแบบปกติธรรมดาที่จัดสร้างขึ้นมาท่านผู้ชมฮะเขาจะเป็นปกติธรรมดาแบบสลับด้านนึกออกไหมฮะนี่คือปกติธรรมดาของเขา เท่ากับว่าคลิปนี้ปามาทำรายละเอียดให้ความรู้เกี่ยวกับทั้งสองเหรียญวาระนี้ วาระนี้ก็เช่นเดียวกันท่านผู้ชมฮะ ปั๊มแบบปกติธรรมดาจัดสร้างมาเนี่ยเป็นในรูปแบบของการปั๊มผิด เป็นรูปแบบของการปั๊มสลับด้านนึกออกไหมฮะทั้งสองวาระนี้นะแตกต่างจากวาระอื่นๆทั่วไปสำหรับ1 บาทที่ระลึกเอาง่ายๆเลยว่า วาระย่อยๆท่านผู้ชมฮะวาระที่วางอยู่ตรงนี้ทุกวาระเลยนอกเหนือจาก2วาระนี้แล้ว นอกเหนือจาก2วาระนี้ซึ่งมีการปั๊มสลับด้าน แต่ ที่เหลือจาก2วาระนี้ท่านผู้ชมฮะทุกวาระเลย1บาทที่ระลึกจะมีการปั๊มไปทิศทางเดียวกันทั้งหมด ทุกวาระท่านผู้ชมฮะสำหรับนอกเหนือจาก2วาระนี้เขาจะแบบปกติธรรมดาเขาเห็นนะเขาจะปั๊มไปทิศทางเดียวกันนะ ด้านหัวกับด้านก้อยไปทิศทางเดียวกันทุกวาระเลยนะฮะนี่คือเหรียญปั๊ม ปกติธรรมดาที่จัดสร้างขึ้นมาก็คือหันทิศทางไปเดียวกันเนาะหันไปทิศทางเดียวกันท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะฮะ อ่ะนี่คือเหรียญปั๊มปกติธรรมดาคือปอปาตั้งใจจะมา ทำความเข้าใจกับสำหรับเหรียญ1 บาทที่ระลึก คือท่านผู้ชมหลายคนไม่เข้าใจจริงๆปอปาเขา ก็ทราบอยู่แล้วท่านผู้ชมก็เลยตัดสินใจเอาคลิปนี้ มาทำให้ FC ทางบ้านได้เข้าใจกันใหม่ ทุกวาระจะมีการปั๊มโดยปกติธรรมดาและเหรียญที่ระลึกเขาก็จะปั๊มไปทิศทางเดียวกันระหว่างด้านหัวกับด้านก้อยท่านผู้ชมก็ไปทิศทางเดียวกันอยู่แล้วนะมีแตกต่างกันอยู่แค่2วาระเท่านั้นเอง นะที่ปกติธรรมดาเนี่ยก็น่าจะปั๊มไปทิศทางเดียวกันใช่ไหมฮะก็น่าจะปั๊มไปทิศทางเดียวกันแต่2วาระนี้ปาก็ไม่มั่นใจท่านผู้ชมฮะทำไมถึงปั๊มสลับด้านเป็นเหรียญปกติธรรมดา อ่ะโอเคเนาะสรุปคือเหรียญ1 บาทที่ระลึก ถ้าหากเป็นสังเกตแล้วก็จับใจความนะเอาง่ายๆเลย1 บาทที่ระลึกหากสำหรับเสด็จนิวัตพระนครก่อนนะฮะ โดยปกติธรรมดาฮะจะปั๊มสลับด้านนะ แต่ถ้าหากใครมีเหรียญ1 บาทที่ระลึกเสด็จนิวัตพระนครนะท่านผู้ชมฮะลองตั้งด้านก้อยพลิกปุ๊บหากท่านพบด้านหัวหันไปทิศทางเดียวกันกับด้านก้อยนึกออกไหมฮะ หันไปทิศทางเดียวกันกับด้านก้อยถือว่าเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดนะ แล้วก็มีอีกวาระที่2ท่านผู้ชมฮะ1 บาท 3 รอบตั้งด้านก้อยขึ้นหมุนปื๊ดถ้าหากด้านหัวหันไปทิศทางเดียวกันแบบนี้ถือว่าเป็นการปั๊มผิดพลาดเช่นเดียวกัน ก็คงจะเข้าใจกันยากนิดนึงเนาะโอเคนะฮะวันนี้ป้าปาตั้งใจจะมาบอก อ่ะนอกเหนือจาก2วาระนี้ท่านผู้ชมฮะ เขาจะหันไปทิศทางเดียวกันทั้งหมด แต่ถ้าใครตั้งด้านก้อยหรือว่าตั้งด้านหัวก็ตามท่านผู้ชมฮะตั้งขึ้นไว้ใช่ไหมฮะแล้วก็ลองหมุนดูปื๊ด สำหรับวาระที่เหลือ นอกเหนือจาก2วาระท่านผู้ชมฮะหากตั้งด้านก้อยหรือว่าด้านหัวใช่ไหมฮะหมุนปื๊ดตั้งด้านก้อยขึ้นหมุนแล้วถ้าหากด้านหัวทิ้งหัวลงแบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดนะ เอาละ พอจะเข้าใจไหมเอ่ยท่านผู้ชมฮะ ก็ถ้าหากเป็นการปั๊มผิดพลาดนะทุกวาระเลยนะทุกวาระก็ไปแยกแยะตรงนี้ให้ออกก่อนนะทุกวาระเอาง่ายว่าวาระย่อยๆเอาตรงนี้เป็นตัวอย่างนะสำหรับวาระตรงเนี้ยเนี่ยนะ เอาวาระตรงนี้ก่อนด้านล่างเนี่ยฮะถ้าหากท่านผู้ชมตั้งด้านหัวขึ้นหรือว่าด้านก้อยก็ตามนะถ้าตั้งด้านหัวพลิกปุ๊บด้านก้อยทิ้งหัวลงเมื่อไหร่ท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดนะ ก็ปอปารับซื้อเหรียญละ600 บาททุกวาระเลยนะทุกวาระเลย ทุกวาระปอปาเองก็เกรงว่า FC จะไม่เข้าใจเหมือนกันอ่ะ แต่ถ้าใครมีเหรียญเสด็จนิวัตพระนครกับ1 บาท 3 รอบเดี๋ยวพลิกด้านหลังให้ดูด้วยเนาะอ่ะแบบนี้ท่านผู้ชมฮะ สำหรับ2วาระนี้ หยิบขึ้นมาท่านผู้ชมฮะตั้งด้านก้อยขึ้น หมุนปื๊ด อันนี้ <coughs> ด้านก้อยตั้งขึ้นนะเราลองหมุนดูหมุนปื๊ดถ้าหากด้านหัวไปทิศทางเดียวกันแบบนี้นะ อ่ะแล้วก็มาดูเหรียญนี้เช่นเดียวกันนะ ด้านนี้ตั้งด้านก้อยขึ้น3รอบเหมือนกัน3รอบนะฮะหมุนปื๊ดถ้าด้านหัวตั้งขึ้นเอาง่ายๆ2วาระนี้2วาระนี้ถ้าเป็นพระเศียรตรงเมื่อไหร่2วาระนี้ถ้าเป็นพระเศียรตรงเมื่อไหร่ เป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดฮะปารับซื้อขั้นต่ำก็เหรียญละ600เช่นเดียวกัน600ท่านผู้ชมฮะ2วาระนี้ถ้าพระเศียรตรงเมื่อไหร่2วาระนี้จำไว้นะฮะถ้าพระเศียรตรงเมื่อไหร่เป็นเหรียญปั๊มผิดพลาด ปารับซื้อเหรียญละ600บาท นะ2วาระนี้นะก็ท่านผู้ชมฮะคลิปนี้นะก็อย่าซีเรียสนะฮะนะ2วาระนี้ถ้าเป็นพระเศียรตรงเมื่อไหร่เป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดจำไว้นะฮะ ปารับซื้อเหรียญละ600คราวนี้มาดูวาระที่เหลือท่านผู้ชมฮะนะ1บาทที่ระลึกผลิตออกมาทั้งหมด16วาระ มีเพียง2วาระเท่านั้น ที่ปั๊มสลับด้าน2วาระเท่านั้นอีก14วาระจะเป็นการปั๊มแบบพระเศียรตรงทั้งหมดคือเหรียญปกติธรรมดา2วาระนี้ถ้าเป็นพระเศียรตรงเมื่อไหร่เป็นเหรียญปั๊มผิดพลาด ที่เหลือตรงนี้ท่านผู้ชมฮะ ถ้าเป็นพระเศียรสลับเมื่อไหร่เป็นเหรียญปั๊มผิดพลาด จำคำประปาไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะจะได้ขึ้นใจเรื่องราคาอย่าไม่ต้องคำนึงถึงนะฮะราคาคุยกันทีหลังประปาก็ให้ไปแล้ว2วาระนี้ท่านผู้ชมมาเสด็จนิวัตพระนครแล้วก็3รอบเนี่ย ถ้าหากใครหมุนรอบเหรียญแล้วเป็นรูปแบบพระเศียรตรงเมื่อไหร่2วาระนี้นะฮะ เป็นเหรียญปั๊มผิดพลาด ส่วนที่เหลือท่านผู้ชมฮะนอกเหนือจาก2วาระนี้ส่วนที่เหลือทุกวาระเลยนะฮะนอกเหนือนะฮะ ถ้าเป็นรูปแบบพระเศียรสลับเมื่อไหร่ท่านผู้ชมฮะถ้าเป็นพระเศียรสลับเมื่อไหร่เป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดโอเคนะฮะ อ่ะ หมุนปื๊ดถ้าด้านหัวทิ่มหัวลงอย่างนี้นะฮะเป็นเหรียญปั๊มสลับด้านเมื่อไหร่เป็นเหรียญปั๊มผิดพลาด ย้ำอีกรอบ <coughs> เสด็จนิวัตพระนคร กับ1บาท3รอบ2วาระนี้ ถ้า รูปแบบพระเศียรตรงเมื่อไหร่ เป็นปั๊มผิดพลาด วาระที่เหลือถ้าเป็น ปั๊มสลับด้านเมื่อไหร่เป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดฉะนั้นเหรียญปั๊มผิดพลาดท่านผู้ชมฮะปารับซื้อเหรียญละ600บาทกันเลยทีเดียวทุกวาระเลยนะฮะปาให้600บาทเลยนะ ก็ประมาณนั้นตามสภาพผิวนั่นแหละนะก็คงไม่ต้องพูดอะไรกันมากแล้วสภาพผิวส่งต่อได้นะท่านผู้ชมฮะ นะก็สภาพสวยเต็มที่เลยก็เหรียญละ600บาทถ้าสภาพหย่อนมาราคาก็หย่อนตามไปด้วยโอเคเข้าใจเนาะปาไม่ได้ทำเหรียญราคาหลักสูงอยู่แล้วฉะนั้นก็ปาจะนำเรื่องราวของเหรียญเนี่ยมาให้FC ผู้ติดตามช่องของปะปาได้ค่อยๆรู้กันไปปะปาก็ทำคลิปง่ายๆแบบนี้นะก็ช่วงนี้กระแสเหรียญของการปั๊มผิดพลาดค่อนข้างจะดังก็มีหลายคนหลายท่านนั้นถามส่งรูปเหรียญนี้มาท่านผู้ชมเขาไปเห็นเหรียญเหล่านี้เป็นเหรียญปั๊มตรงไงท่านผู้ชมฮะนะปั๊มตรงทั้งหมดเลยพอเขามาหยิบเหรียญ1บาท3รอบซึ่งมีการปั๊มสลับนึกออกไหมฮะเขาก็สงสัยว่าน่าจะเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาด <laughs> แล้วก็มาหยิบเหรียญเสด็จนิวัตพระนครมาเอามาพลิกดู เป็นการสลับด้านเขาก็เลยมีความเข้าใจผิดว่า FC เข้าใจผิดว่าเฮ้ยสองวาระนี้ปั๊มสลับด้านนี่น่าจะขายได้ประมาณนั้นน่าจะเป็นการปั๊มผิดพลาดราคาระดับหลายร้อยบาทอะไรประมาณนั้นคือที่จริงแล้วท่านผู้ชมอะ ก็ยังไงล่ะมีความคลุมเครือพอสมควรสำหรับเหรียญ1บาทที่ระลึกอ่ะเนาะก็มีเพียง2วาระตรงนี้ท่านผู้ชมฮะเขามีการปั๊มที่ผิดแปลกจากวาระอื่นๆนะ ขณะที่เหรียญวาระอื่นๆทั้งหมดเนี่ยนะเขาปั๊มไปรูปแบบพระเศียรตรงใช่ไหมฮะเขาปั๊มไปในรูปแบบพระเศียรตรงนะเนี่ย แต่2วาระนี้ฮะท่านผู้ชมฮะมีการแปลกโดยเหรียญปกติธรรมดาเขาเนี่ยเขาเป็นการปั๊มสลับด้านไงก็เลยทำให้ทุกคนนั้นงงกันก็สรุปตรงนี้เนาะเหรียญ2วาระนี้ท่านผู้ชมฮะเสด็จนิวัตพระนครแล้วก็1บาท3รอบเนี่ยปั๊มปกติธรรมดาของเขาคือการปั๊มสลับด้าน มีเพียง2วาระเท่านี้ที่มีการปั๊มสลับด้าน สลับด้านคือเหรียญปกติของเขานะฮะนะถ้าพระเศียรตรงเมื่อไหร่แบบเนี้ยนะถ้าพระเศียรตรงเมื่อไหร่แบบเนี้ยมองเห็นไหมฮะถ้าเป็นพระเศียรตรงเมื่อไหร่แบบเนี้ย ถือว่า เป็นการปั๊มผิดพลาดโอเคไหมฮะเชื่อว่าทุกคนคงงงแต่ไม่เป็นไรเอาง่ายๆเลย <coughs> จะปั๊มผิดพลาดไม่ปั๊มผิดพลาดสำหรับ1บาทที่เรียกประป่ารับซื้อทั้งหมดเลยนะฮะขอให้เป็นสภาพผิวขนาดนี้แต่เป็นเหรียญสนิมจับเหรียญผุเหรียญก่อนอย่างนั้นเราไม่รับนะฮะเราขอสภาพผ่านการใช้งานแล้วก็แบบสภาพใหม่เท่านั้นเองเนาะสภาพผิวก่อนแล้ว สนิมดำสนิมเขียวจับเกลอะเนี่ยอย่างนั้นก็ คงไม่รับท่านผู้ชมฮะนะเพราะว่าเป็นเรื่องธรรมดาเนาะก็ต้องการเหรียญที่มีสภาพผิวที่ดีเพื่อทางเราจะได้ส่งต่อออกได้ด้วยท่านผู้ชมฮะ <coughs> เดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้ปอปามาทำ เกี่ยวกับการรับซื้อแล้วก็ทำความเข้าใจสำหรับเหรียญ1บาทที่ระลึกเอาง่ายๆเลยท่านผู้ชมฮะนะก็ ไปดูคลิปต้นๆที่ปอปาทำไปเมื่อกี้นี้นะหากเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดปอปารับซื้อเหรียญละ600บาทหรือไม่ใช่ปั๊มผิดพลาดก็ตามสำหรับ1บาทที่ระลึกท่านผู้ชมใครที่มีอยู่คาบ้านคามืออยู่ที่เก็บสะสมไว้ เป็นเหรียญปกติธรรมดาก็ตามปะปารับซื้อหมดทุกวาระคลิปนี้ก็ยาวท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวยังไงทางด้านราคาก็ เชื่อในช่องของปะปาได้เลยนะก็มีวาระไหนก็ส่งมาก่อนเดี๋ยวแอดมินเขาจะประเมินราคาให้ก็สำหรับ1บาท3รอบกับ1บาทที่ระลึกแล้วก็มีโปรยข้าวมีองค์การอนามัยโลกมีอยู่ประมาณสัก 4-5 วาระที่ราคาสูงกว่าวาระอื่นๆนะ มีอยู่5วาระ ได้รับความนิยมสูงสุดในชุด1บาทที่ระลึก นะ5วาระได้รับความนิยมสูงสุดในชุด1บาทที่ระลึกคลิปนี้ยาวเนาะท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวก็พยายามจะตัดให้สั้นลงมาทำความเข้าใจเดี๋ยวต่อไปปาปาจะมาเลือกทำความเข้าใจจะนำเหรียญวาระ นำเหรียญที่ไม่ค่อยได้รับความนิยมมาเสนอกันปุ๊บว่าแบบนี้ยังไม่รับนะแบบนี้ยังรับนะแล้วแบบนี้มีราคาเท่าไหร่เท่าไหร่เนาะเดี๋ยวปาปาจะแจ้งรายละเอียดให้ทราบไปเพราะปกติปาปาก็จะไม่ได้ทำเหรียญแบบ ราคาหลักหมื่นหลักพันอยู่แล้วหลักแสนอยู่แล้วก็ดีเหมือนกันท่านผู้ชมจะได้ปาปาจะได้นำเรื่องราวของเหรียญ ที่ผลิตมากยังไม่ได้รับความนิยมสูงสุดมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็ราคารับซื้อเท่าไหร่ท่านผู้ชมฮะ1บาทที่ลึกครบทุกวาระปิดท้ายรายการ ครบทุกวาระเหรียญปกติธรรมดานะฮะย้ำนะฮะ เหรียญปกติธรรมดา1บาทที่ลึก16ผลิตออกมา16วาระทุกวาระถ้าหากไม่ใช่เป็นเหรียญแปลกปลอม ไม่ใช่เป็นเหรียญแบบ ผิดพลาดขั้นเทพเลยเนี่ยท่านผู้ชมฮะเป็นเหรียญปกติธรรมดาทุกวาระเลยราคา ไม่มีหลักพัน โอเคไหมฮะที่ปาปาจะมายืนการท้ายคลิปจะบอกว่าทั้งหมดทั้งนี้ราคาไม่ถึงหลักพันหลักหมื่นเนี่ย FC ช่องของปาปานี่ทำให้ FC ช่องของปาปาดูนะฮะแล้ววันหนึ่งวันหนึ่งวันหนึ่งจะกินใจ FC ไปว่า จะเข้าใจไปเรื่อยๆว่าอ๋อเหรียญ1บาทที่ลึกทุกวาระเนี่ยเหรียญปกติธรรมดาคุณปาปาบอกไว้ว่า ไม่มีราคาซื้อขายหลักหมื่นหลักพันเอาตรงนี้เนาะจะได้เข้าใจเพราะว่านานไปนะแอดมินเขาจะได้คุยกับท่านแบบสบายๆใจท่านผู้ชมฮะตัวปาปาเองก็ จะทำคลิปไปเรื่อยๆเพื่อนำเรื่องราวความจริงของราคาเหรียญมาเล่าสู่กันฟังนะมาเล่าสู่กันฟังโอเคเนาะสรุปตรงนี้จบฮะ1บาทที่ระลึก16วาระจะปั๊มปกติธรรมดาหรือปั๊มผิดพลาดสงสัยอะไรยังไงตรงไหนสำหรับ1บาทที่ระลึกนะฮะก็ ไปดูต้นคลิปที่ปาปาทำมานะเป็นเหรียญปกติธรรมดาหรือเหรียญปั๊มผิดพลาดปาปารับซื้อทั้งหมดขอให้เหรียญเหล่านั้นเป็นเหรียญที่ไม่สนิมดำไม่สนิมแดงไม่สนิมเขียวไม่ผุไม่ก่อนท่านผู้ชมครับปาปารับซื้อสภาพผ่านการใช้งานปาปาเข้าใจแต่ผ่านการใช้งานแล้วเหรียญต้องไม่สนิมดำสนิมแดงด้วยปาปาจะย้ำท้ายคลิปปาปาจะนำเรื่องราวของความเป็นจริงที่ปาปารับซื้อด้วยแล้วก็ราคาของเหรียญมาฝากกันคลิปนี้ยาวเลยท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวคลิปหน้าคอยติดตามชมราคาของเหรียญเหรียญผลิตมากหาง่ายใครดูต้นคลิปจะพอเข้าใจไหมฮะ เหรียญผลิตน้อยหายากผลิตมากหาง่ายมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญนั่นแหละท่านผู้ชมฮะปาปาตั้งตรงนั้นขึ้นไว้อยากให้ FC ไปฝังอยู่ไปอยู่ในใจ FC ว่าผลิตมากหาง่ายมีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญโอเคเนาะ เดี๋ยวเราค่อยๆมาเล่าสู่กันฟังทำรายละเอียดกันไปกับเหรียญท่านผู้ชมฮะ คลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับ